สวัสดีครับ ผมฟุก KOCOM THAILAND วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเดินสาย Video Door Phone รุ่น KCV S701IP นะครับ เรามาเปิดกล่องกันเลย ในกล่องก็จะมีกริ่งมาในกล่องนะครับ รุ่น S81M มาในกล่องพร้อมเลย ก็จะมี น็อต ยึด bracket หลังนะครับ ยึดติดกำแพง แล้วก็หกเหลี่ยมพร้อมกับน็อตไว้ไขด้านล่างนี้ สายไฟก็จะมี2ชุด ชุดจอกับชุดเปิดประตูนะครับ จอก็จะมีคู่มือวิธีการติดตั้งวิธีการเดินสายวิธีการเซต พอรุ่นนี้จะเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เด้งเข้ามือถือได้ เป็นจอพร้อมกับชุดสายแพร จอก็จะมีแบล็กเก็ตข้างหลังนะครับ ยึดติดกับผนัง มันก็จะมีชุดอะแดปเตอร์ มาให้อะแดปเตอร์ 14 โวลต์ พร้อมสายเสียบมาพร้อมเลย เดี๋ยวลองมาต่อสายกันครับ แล้วก็ sun visor อันนี้จะคู่กับกริ่ง ติดด้านนอกกันแดดกันฝน แรกเราก็จะเอาสายแพรชุดนี้ สายสีน้ำเงินจะเป็นไฟเหลือง ground แดง audio สีขาววิดีโอนะครับ นี่ก็เสียบเข้าช่อง แคมเมล่า1
ที่ก่อนหน้านี้ที่อยู่แล้วก็
ส่วนชุดกริ่งก็ จะมี2ชุด ชุดจอกับ ชุดประตูนะครับ ประตูก็จะเป็นสายคอม NO NC นะครับ ชุดประตู สำหรับประตูไว้ใช้ทริคได้ ประตูมอเตอร์ ประตูแมกเนติก ฝั่งกริ่งก็สีเดียวกันเลยครับ มาเข้าสาย ก็จะ น้ำเงิน ไฟเหลืองกราว แดง audio ขาววิดีโอ ฝั่งจอเข้าสีเดียวกันเลยนะครับ ในกรณีที่บ้านลูกค้าเดินสายไกลๆก็แนะนำใช้เป็นสายแลน สายโทรศัพท์ 4 คอนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ที่ให้มา ช่อง power นะครับ เสียบที่ช่อง power เลย ปึ๊บ เดี๋ยวมาลองเสียบปลั๊กกันครับ ปุ่ม on off จะอยู่ด้านข้างนะครับ on ก็เลื่อนขึ้นบน off เลื่อนลงล่าง เดี๋ยวรอเครื่องทำงานสักครู่หนึ่ง ตัวนี้จะมีปุ่ม setting อยู่ด้านข้างนะครับ เลื่อนขึ้นลง อันนี้จะเป็นหน้า setting นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองกดแล้วให้ลิงก์เข้าโทรศัพท์ เดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อกัน เขียวแล้วนะครับ ถ้าเขียวนี่แสดงว่าเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองมากด นี่ผมตั้งหน่วงไว้ประมาณ10 วินะครับ เดี๋ยวจะมาเข้าที่โทรศัพท์ ประมาณนี้ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ขอจบการเดินสายไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาที่ KOCOM THAILAND หรือที่อยู่ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ